พวกเราจะไปที่โรงเรียนสัตว์เลี้ยงอัดอยู่มันดีอัดอยู่
ยังมันยัง โอเค
ไป
บาย
เดี๋ยวนะมันดีเอาอันนี้มาก่อนเธอ
เอา
stream อยู่อ่ะเธอต้องหยุดอ่ะ เธอหยุด stream มันเนี้ย เดี๋ยวนะคินี่
แม่อุ้มหนูหน่อย แม่คะ
เดี๋ยวนะ
แม่คะ
โอเคไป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 โอเคขึ้นมาบนรถเร็ว
โอเค วีนั่งรถนั่งรถ
เดี๋ยวนะคินี่อยู่ครอบครัวคนอื่นอีกแล้วอะ
มาได้แล้ว
รอกด
อ้าว
ใหม่กดรับใหม่ โอเคไปไปไป
แม่อุ้มหน่อยพ่อก็ได้
ไป
ไม่เคยชอบให้พ่ออุ้มเลยอ่ะ พ่ออุ้มแรงจัง
เราไม่ได้อุ้ม
อุ้ยน่ารักน่ารักอุ้ยน่ารัก
ไม่ผิดที่ผิดที่เรารู้ทางสุดแล้ว
เอา เร็วดู
ไปที่ ABC โรงเรียนเร็ว มาทางนี้มันนี่ไปที่โรงเรียน ตามมาทางนี้คนนี้จะเป็นคุณครูสอน คนนี้จะเป็นคุณครูสอนสัตว์เลี้ยงนะคินี่คุยกับคนนี้สิ
เรา
แล้วกดปุ่ม yes คุยกับคนนี้
โอเค yes
Hi Sir
โอเค
กด yes เลยแล้วเขาจะฝึกสัตว์เลี้ยง
ไหนอะสัตว์เลี้ยง
เอาคินี่กด yes
สัตว์เลี้ยงหลับอยู่
อ๋อเอาสัตว์เลี้ยงออกโอเค
โอเคได้แล้วเนาะ
คุยกับเขากดไปกด yes
ไม่สัตว์เลี้ยงฉันหลับอยู่
โอเค
ฉันให้สัตว์เลี้ยงเราหลับก่อนเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราง่วงมา
สัตว์เลี้ยง เราโตเต็มวัยแล้วนี่
ก
สัตว์เลี้ยงเราโตเต็มวัยแล้ว มินดี้เมื่อรู้เปล่าเมื่อสัตว์เลี้ยงเราโตเต็มวัยแล้วก็จะเปลี่ยนไปสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่ง
ฉันให้หมาฉันนอน
โยดทีนี้โอเค
แบบก็คือคนนี้จะสอนวิธีการ ให้สัตว์เลี้ยงเล่นได้นะ แบบดูนี่นะคินี่ดูนี่นะ คินี่ดูสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ดูนี่นะ เดินนะสัตว์เลี้ยงเรานั่งได้ดู
อุ๊ยน่ารัก
เห็นไหม ดูนี่นะ สัตว์เลี้ยงเราสามารถ
ไหนดูดิฉันทำได้ไหมอุ้ยฉันทำได้ดูดิ
กลิ้งได้
lay down ฉันบอกว่า lay down เออ lay down ได้แล้วอุ้ยนอนได้
แม่สัตว์เลี้ยงฉันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหนู
เป็นหนู
ไม่ใช่ มันกระโดดรถเต้นทำไมอ่ะ
อ๋อไม่กำลังเรียนรู้อยู่นี่ไปไหนรอเราด้วย
อยากได้ห้องน้ำ
ไม่คิ้วมันเหมือนชินจังเลยเมื่อกี้
สัตว์เลี้ยงกำลังเรียนรู้อยู่
เราเรียนรู้แหละ
เอาเลย เต้นด้วย
โอเค
สัตว์เลี้ยงเราเหม็นเน่ามาก
เอาเลย เต้นเลย
มา
ว้าว
โอเคคราวนี้เมื่อสัตว์เลี้ยงคินี่สัตว์เลี้ยงคินี่เต้นอยู่อ่ะ
โอ้ยดูดิดูสัตว์เลี้ยงอะไร
สัตว์เลี้ยงคินี่เต้นอยู่อ่ะ คินี่ลองคุยกับคุณครูสอนดิ
ติดตืดตืด ตืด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 
อ่ะ
ฮะ
ฉันอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันเอา ของไปกีดขวางมันหลักมันจะไปเอาไหม
อืม ทุกคน
ถ้าเกิดว่าฉันเอาขวดที่มันชอบเล่น ไปโยนให้มันเล่นฉันอยากรู้ว่ามันจะเล่นไหม อ้ายอย่าอุ้ม
กินน้ำเร็ว กินน้ำเร็ว
ฉันมีน้ำฟรี
กินสิกินน้ำของสัตว์เลี้ยงสิ
โอเคโอเค
น่ารักนะ
ฉันเอาออก ได้แล้วน้ำฉัน
ทีนี้ต้องแปลงร่างเป็นสัตว์เลี้ยงทีนี้ถึงจะกินน้ำตรงนี้ได้อะ
จะแปลงยังไง
ไม่รู้อะ
มันแปลงไม่ได้
คินี่ลองคุยกับคนนี้อีกดิเผื่อเขาจะสอน สัตว์เลี้ยงคินี่ได้เพิ่มเติมอ่ะ
แล้วคงดูมันเหมือนฉันเอาฟลอปป้าเข้าไปในตู้
อาบน้ำเหรอ
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เหมือนน่าจะเรียนเสร็จแล้วนะ
โอเคไหนๆทุกคนเรียนเสร็จแล้วเนาะตามเรามาเร็ว
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปบ้านเห็ดเรานะ เพราะว่าที่นั่นมีเตียงนอนอยู่
อีกแล้วเหรอบ้านเห็ดของเธออ่ะ
มาเร็ว
ขอรถสปอร์ตหน่อย มา
ไม่ต้องเก็บเงินไว้ ทีนี้นั่งบนนี้
แล้วเราอ่ะเอ้ยเราขอกลายเป็นเด็กหน่อย
อ้าว แล้วสัตว์เลี้ยงฉันล่ะ
อ๋อทีนี้ถูกสัตว์เลี้ยงหมาด้วย
ไม่เป็นไรฉันถือได้
โอเคไปกันนี่เก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงินไว้เพราะว่าค่าไฟช่วงนี้แรงด้วยน้ำมันก็ค่าน้ำมันก็แรงด้วย ต้องอยู่บนหินอุกกาบุกาฟรี เดี๋ยวทุกคนกลับบ้านไปแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนเลือกนะว่าอยากไปกินร้านไอติมหรือเปล่าโอเคคินนี่ เดี๋ยวให้คินนี่กับเมนดี้เลือกว่าให้กินร้านไอติมหรือเปล่าหรือว่าจะเอาร้านกาแฟตอนนี้กลับไปก่อนสัตว์เลี้ยงจะอึราดอยู่แล้วเนี่ย
เอา พูดอะไรนะคุณ
โอเคเดี๋ยวพาเข้าไป <laughs> อย่าเพิ่งกระโดด พาไปที่เตียงนอน
เหมือนห้องน้
ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากกระโดด
คว่ำคว่ำ รถคว่ำโอเคตามเรามาขึ้นมาเร็วขึ้นมานอน
ำอยาก
ขึ้นไม่ได้
เข้าห้องน้ำ
ติดโต๊ะติดโต๊ะ ไม่ตอนนี้ฉันต้องไปอาบน้ำ
โอเคลงไปอาบน้ำชั้นล่างเลย
นี่เธอโรคระบาดหรือเปล่า
เราไปนั่งเราไปนั่งเราไปนั่งสัตว์เลี้ยงฉันขออันนี้ก็โอ๊ยนะคง ให้สัตว์เลี้ยงฉันก่อน
เอ้ยพี่
โอ๊ย
อ้ายตก ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยโ
โอเคให้สัตว์เลี้ยงนั่งชักโครกเลยสัตว์เลี้ยงใครปวดอื่นนั่งชักโครกเร็ว
น่าจะสัตว์เลี้ยงฉันมั้ง
โอเค เดี๋ยวลูกก่อน
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเอามันออกไปจากตัวฉัน โอเค
เอ้ยมินดี้
อ้อแมวหนูเอ้ยหนู
อะ แต่มันปวดขี
หายหนูหายอ๋อ
้นะ โอเคพอละพอละพอละทีนี้เธออันนี้ได้เลย
รู้เปล่าทุกคนเมื่อสัตว์เลี้ยงเราโตเต็มวัยแล้วเราก็เปลี่ยนไปอีกสัตว์เลี้ยงหนึ่งเพราะว่าเราต้องให้สัตว์เลี้ยง4ตัวของเรากลายเป็นนีออนเราถึงจะ
ด้วยกัน ตื่นด้วยกัน
เอาหมายถึงแบบรวมต้องโต
นีออน
มานี่มา
ถึงจะรวมร่างเป็นนีออนได้
หิวข้าวอ่ะนายโคงหิวข้าว
โอเคเดี๋ยวให้พิซซ่า
หิวข้าวหิวน้ำไม่เป็นไรฉันมีน้ำอีก
มาขึ้นมาชั้นสองแล้วขึ้นมาชั้นสองเร็ว
ยำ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 
พ่อไม่อะไรหนูขอพ่ออย่าพึ่งหนูยังไม่ได้ น้ำเลย หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยหนูดื่มน้ำไปด้วยอ่ะแล้วก็อาบน้ำไปด้วยได้ไหม
อ๋อยังอย่าเพิ่งกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
ยำยำยำ
กินอันนี้ก่อน เนี่ยรู้เปล่าเรามีพิซซ่าอยู่เป็น900อันรู้ป่ะ ในกระเป๋าเรามีพิซซ่าอยู่100อันนะรู้เปล่า <laughs> เรามีพิซซ่าอยู่100 อัน
เราดูทีวีแล้ว
พ่อ มีโรคระบาดอ่ะ พ่อมีโรคระบาด
อีกแล้วเหรอ
โอเคทุกคน
มันเหมือนมีโรคระบาดอ่ะ
มาเราว่าง
ตู้เป่งเก่า พ่อตอนนั้นทำไมถึงเราไม่ไปบูเคเว่นล่ะ
ไม่รู้ จำไม่ได้
อ๋อตอนแรกจะไปเที่ยวโบเคเวนเพื่อหาวัคซีนแก้โรคมิมี่แต่ตอนนี้
มันหายแล้วเหรอ
ใช่หายแล้วเพราะว่าพวกคุณหมอได้สร้างวัคซีนอันใหม่
แต่ ว่าโรคตู้เป่งมันมา แทนนะพ่อ
ไม่เป็นไรคุณหมอเขากำลังสู้อยู่กับวัคซีน ตอนนี้ลูกๆนอนไปก่อน
พ่อแต่ว่าเขาบอกห้ามให้ใครออกไปเด็ด
ดูสิมันนอนกับเราด้วย
อ่า ไม่เป็นไรตอนนี้ที่เมือง Adopt Me ยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่อย่าลืมนะใส่แมสตลอดเวลานะเข้าใจหรือเปล่า
อุ้ยดูดิ หมาแล้วตอนนี้ไม่
แล้วอย่าไปแตะข้าวของนะ
พ่อหนูจะไม่ออกไปไหนทั้งสิ้นนะ
โอเค
กลัว มาเร็ว เร็ว ตุ๊ตู่
ว่าแต่ทุกคน
จับได้ตัวที่
ทุกคนไปให้สัตว์เลี้ยงเรียนที่โรงเรียนสัตว์เลี้ยงเป็นไงบ้างล่ะสัตว์เลี้ยงได้เรียนรู้เยอะเลยนะรู้เปล่า
ตู่
ก็ดี
อย่าทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้
พ่อ แต่ยังหนูมันเต้นตึ๊ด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 ดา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 ดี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 ง่าย
นี่ดูมันเต้น อ๋อ bounce มัน bounce
เฮ้ยฉัน นี่ เต้นมันเขียนยังไงอ่ะ
มาหน้าแดนซ์เลื่อนลงไป ทีนี้
dance
เขียนไง
นี่ ทีนี้ต้องกดไปที่สัตว์เลี้ยงกดไปที่รูปหน้าหน้าสัตว์เลี้ยงสีฟ้าฟ้า ไม่ใช่รถนะ
อ๋อ
คือหน้าสัตว์เลี้ยงสีฟ้าฟ้าแล้วทีนี้จะมีปุ่มเขียวกับปุ่มเทาบางปุ่มเทาคือคินนี่ยังไม่ได้ปลดล็อกอันนั้นในการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงคินนี่ต้องโตกว่านี้ นี่ลงมาดูแล้วสัตว์เลี้ยงเราจะโตขึ้นแล้วจากจูเนียร์
โอเค มันเต้นว้ายแต่ลิ้นฉันเต้น
เย้โตแล้วโอเค ดูดินี่ดูดิสัตว์เลี้ยงคินนี่เต้นอ่ะ
แป๊บนึง
โอเค
เร็ว
แป๊บนึง
ไปโดด อ้าว มันหยุดแค่นี้เหรอ
ไปอาบน้ำได้แล้ว
แม่ค่ะเออฉันเถอะฉันอยากให้ฉันอาบน้ำฉันอยากอาบน้
ไปอาบน้ำ เดี๋ยวนะ นั่งชักโครกก่อน
พ่อไม่ใช่แค่หนูที่หนูอยากอาบน้ำเจ้าตู่ก็ด้วย
ำอย่าเพิ่ งดูอยากอาบ โอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว
หนูต้องช่วยพี่แคทดีกว่า ฉันจะให้เธออาบน้ำ
ไม่เป็นไรฉันอาบน้ำแล้วเธออาบน้ำเลย โอเคโอเค หิวน้ำเพชรมี
หนูร้องเพลงอะไร
สัตว์เลี้ยงคินี่ปวดตดอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวทุกคน
แม่ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปสนามเด็กเล่นนะโอเค
ได้จ้ะ
พ่อมันพ่อหนูใส่แมสก่อนใส่แมสแล้วมินดี้
มาล่ะ
ก็มีโรคมิมี่ไงมันยังอยู่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมว่าคุณหมอหาวัคซีนเจอแล้ว
แล้วก็มีตู้เหม่งด้วย
กินอาหารแล้วกินนะ
จู้เหม่งหรือเปล่าจู้เหม่งมีอะไร
กินอาหารเร็ว
จู้เหม่งมีอะไร
หนูไม่ได้หิวข้าวหนูอยากเล่นของเล่นหนูอยากไปสวนสนุกเยอะแยะไปเลย
อ๋อที่ลูก กินแล้วกินแล้วที่ลูกๆมีพิซซ่าของตัวเองเป็นเพราะว่าทำแอบทำมาตอนตี 3หรอ
ไม่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เปล่าค้างคืนเนี่ยพ่อของค้างคืน
กินแล้วกินแล้ว
หนูนั่งเก้าอี้ก่อน
กินนี่กินแล้ว
ไม่เป็นไรพ่อหนูไม่หิว
ไม่ไม่ไม่ลูกหิวอยู่ตอนนี้เขียนอยู่กดกินแล้ว เพราะอยากได้เงิน
พ่อแป๊บ พ่อ
เลยเหรอ
หนูเป็น
I'm hungry.
เออ ดู ดู ดูหน้าคินี่
แต่ความเป็นจริงแล้วฉันไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วฉันคือ นุก
โอเคกินนะ
เอ้ยไม่ใช่สิเบคอนไม่ใช่เบคอน แต่ความเป็นจริงฉันไม่ใช่ฉันคือ
ไปนอนเถอะ
พ่อ
ทุกคน
ไปนอน
ทุกคนขึ้นมาดูทีวีเร็ว
เคมาด้วยแล้ว
ปล่อยนุลงก่อนถ้างั้นน่ะ
กินอาหารเร็วกินอาหารเร็วตัวเองยังไม่ได้กินมื้อเช้าเลยกินเร็ว
กินแล้วหนูไม่หิว
คินี่อะกินเร็ว
งาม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 
ยำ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 
กินอีกกินอีก
เฮ้ยเสียงนี้เหมือน
งาม งาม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  งามงามงาม
รีบๆดูทีวีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นนะ
หนู
งาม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 
ตู่ของคินนี่มันบังอ่ะ ตู่คินนี่บังอ่ะ ตู่บังอ่ะ
มานี่
เดี๋ยวพาตุ๊ตู่ไปนอนนะ
ทำไมเรียกว่าตู่ตู่
ตู่ไม่นะตู่ฉัน ตู่
ตู่ไหน
เราจะทำอะไร ปิดทีวีซะเลย
อ่ะทุกคนได้เวลาไปที่สนามเด็กเล่นกันเร็ว
ตัวสัตว์เลี้ยงเธอเน่ามากเลย
ไป
ยอดอย่าอุ้มนะ
ทุกคน
อ่ะอุ้มหนูหน่อยพ่อ
โอมไปเร็ว
อุ้ม
ออกจากบ้านเร็วทุกคนออกจากบ้านออกจากบ้านทุกคนไปสนามเด็กเล่นกันเร็ว เริ่มดึกแล้วนะ เริ่มกลางวันแล้ว เริ่มบ่ายแล้ว เริ่มเที่ยงแล้วมาแล้ว
พ่อคะ พ่อคะพ่ออยู่ไหนคะ
อยู่นอกบ้าน
พ่อ
อยู่ข้างนอกบ้าน
สวัสดีค่ะพ่อ
ไม่เห็นคินนี่อ๋อ
โอเค
นั่งเลยนั่งที่เก้าอี้ของตัวเองเลยเล่นนั่งที่เก้าอี้ของตัวเอง
ทำไม ถั่วนี้เป็นไร
นั่งเลยนั่งเลย
ขอนะคะพ่อ
มาเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวช่วยอุ้มนะอ่ะ
ไปเร็ว
พ่อแคทดู พ่อ ไม่ใช่สิแคทเมา
นี่ขนหน่อยขน
คนละ
เดี๋ยวดู
อ๋อเนี่ย กระบอกนึง
ไปทุกคน
ไม่ได้อยู่ได้ทุกปี
อย่าลืมนะทุกคน วันนี้เป็นพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ทุกคนเริ่มทำงานแล้วนะและเวลาที่ทุกคนจะโตขึ้นเราทำงานได้แล้วนะ
ไม่หนูตัวจิ๋วอยู่เลยอ่ะ
เออใช่พ่อ
เดี๋ยวไปที่สนามเด็กเล่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานกันนะ
ผมอ่ะเพิ่งอายุ เออ
เพราะว่า
ผมเพิ่งอายุ
เนี่ย
3 ขวบเอง3 ขวบ4 ขวบ
เมื่อผ่านมา10 ปีแล้วทั้ง
พ่อ
มา
นี้
ขวบพ่อ
คนละที่อ่ะพ่อ
พ่อเราไปดิ
โอเคไป อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขับ
อ๋อ
เราขับไม่ได้บักอะเดี๋ยวนะ โอเค มาถึงสนามเด็กเล่นแล้ว โอ
อื้ ม อะไรอ่ะพ่อ
ไปเร็วไปเร็ว
พ่อมีคนชวนหนูไปปาร์ตี้อ่ะ
นั่งนั่ง อ๋อไม่ต้องไปปาร์ตี้ตอนนี้ลูกๆยังเด็กอยู่
เอ้ยหรือว่าไม่ใช่ พ่อแป๊บนึงแต่งหน้าก่อนหนูแต่งหน้าได้สวย
ยังไม่ต้องไปปาร์ตี้ตอนนี้
ไม่ใช่ปาร์ตี้พ่อหนูใกล้ได้บ้านใหม่แล้วหนูใกล้ตังค์ครบแล้วพ่อ
โอเค
พ่อดูหน้าหนูสิ
โอเค มินดี้ดูนะคินนี่กันแล้ว
โอเค
ทำไมคินนี่กลายเป็นคุณยายอ่ะ
ว้า
ไหนดูดิ
ว
ไหนดูดิ นี่
คินนี่มีโดยลิงโก้ด้วยเหรอ
ทานอส ฉันเป็นทานอส
โอเค
พ่อออกไปก่อนหนูมีอะไรให้ดูเพิ่มค่ะ
เฮ้ยเป็นโซนิกแล้วเหรอ
ไม่
ค่ะ
เป็น
Shadow ไง
มันเป็นโซนิกค่ะพ่อ
Shadow
เออ
พ่อคะหนูมีอะไรให้ดูเพิ่มค่ะ
หัวโล้นเหรอ
หัวโล้นกลายเป็นโกโจเหรอ
ไม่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 ตายบ่ตายนี่
ไปเถอะ ไปเถอะทุกคน
ดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะคะพ่อ
พ่อ ทำไมเปลี่ยนหน้าได้คะเนี่ย
รถพังไปแล้ว
เว้ยดู
เพราะว่าเป็นคนสวยค่ะ
ปีนต้นไม้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาแต่ง
นี่มานั่งเร็ว
ว้
นี่มานั่งเร็ว
เป็น
าว
มังกี้กันค่ะ
นี่มานั่งเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ลูกๆทำงานนะ เดี๋ยวลูกๆจะต้องเลือกนะว่าจะทำงานที่ไหนร้านพิซซ่าหรืออะไร
ค่ะพ่อ
ไป
แต่พรุ่งนี้ตอนพ่อตื่นมาลูกๆต้องโตเป็นคนแล้วนะ
หนูก็ตัว
แล้วนี่ไม่ใช่คนหรอกค่ะพ่อ
ต้องโตแล้วนะไม่ใช่จิ๋วอ่ะพรุ่งนี้เช้านะ
แล้ววันนี้ไม่ใช่คนเหรอครับพ่อ
คนจากคน
พ่อบอกว่าโตเป็นคนแล้ววันนี้คือหนูเหรอครับพ่อ
โอเคเดี๋ยวนะ เข้าไปนอนเลย
แม่แม่
พ่อนี่มันแปลกๆนะช่วงนี้คิดเหมือนกัน